ช่างสมัยรั้วคอนกรีตนครพนม สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาส่งงานลูกค้าที่บ้านปากทวย อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมครับผม ลูกค้านะครับต้องการความสูงของรั้วขนาด 1 เมตร และขนาด 2 เมตรครับผม พื้นที่โดยรวมนะครับของลูกค้าทั้งหมด 160 เมตรนะครับผม หรือประมาณ 65 ช่องนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อได้ที่ 0901892405 หรือ 0939355390 หรือลูกค้าจะทักมาสอบถามรายละเอียดที่เพจได้นะครับ ทีมช่างของเราพร้อมเข้าประเมินดูหน้างานให้ฟรีนะครับผม ช่างสมัยรั้วคอนกรีตนครพนมพร้อมให้บริการครับผม อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพจช่างสมัยรั้วคอนกรีตนครพนมด้วยนะครับ สวัสดีครับ